สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะแล้วก็กลับมาพร้อมกับของที่มาเฉลยใช
ใช่ ที่เราเก็บไว้เนาะอุป่ซี่ไว้คราวที่แล้วใช่
ใช่
อันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ คุณน่าคุณน่ากันดีเนาะกับตัว Lord of Misrule ใช่ที่หลายคนคิดถึงใช่ไหมคะใช่
It's true ใช่ ตัว range นี้ก็เป็นตัวแบบ popular item อยู่แล้วเนาะทั้งแบบกับ
อืม
staff เองแล้วก็แบบลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยใช
กับลูกค้า ใช่
่ ซึ่งมาใหญ่มากปีนี้
ปีนี้มาแบบว่า full range มีแบบว่า product เยอะแยะมากมายให้แบบว่าเลือกช้อปปิ้งกันเนาะ
มีทุกตัว ใช่ ใช่ โอเคก่อนที่จะแบบไปแนะนำ product ต่างๆเนาะแบบมุกขออนุญาตแนะนำก่อนแบบเป็นประวัติที่มาของตัว
อืม
Range Lord of Misrule ของเรานะคะ การฉลองคริสต์มาสเนี่ยตั้งแต่ช่วงของแบบยุคโรมันยุคในสมัยก่อนคริสตกาลแล้ว evolve ตัว Festival เนี่ยให้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็มีกิมมิคมากขึ้น โดยปรับมาเป็น The Feast of Fools นะคะ มีการแต่งตั้งคนที่จะแบบมาจัดการกิจกรรมในงาน festival นั้นๆ ซึ่งคนที่ได้รับขึ้นมาเนี่ยตำแหน่งเขาก็คือ Lord of Misrule นี่เอง
โอ้
ใช่ซึ่ง
แล้วเขามีหน้าที่อะไรบ้าง
เขาก็จะทำเรื่องของการแบบจัดกิจกรรมต่างๆ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการดื่มมากกว่าใช่แบบเมาสังสรรค์ใช่แล้วก็นั่นคือเป็นที่มาว่าทำไมคำว่า
อืม แบบสังสรรค์
Misrule เนี่ยเป็นมีความหมายว่าเป็น chaos เป็นแบบเป็นการวุ่นวายโกลาหลมีแบบความยุ่งเหยิงอะไรเงี้ยเขาอยากให้มันแบบ
ความวุ่นวาย อืม
freedom แบบได้ผ่อนคลายอะไรเงี้ยสำหรับช่วงของแบบเป็นเทศกาลนั้นๆเนาะ
อืม อืม
ซึ่ง range ในส่วนผสมนี้แบบก็มีส่วนผสมหลากหลายเหมือนกันใช่มีอะไรบ้างเอ่ย
อืมใช่ค่ะก็เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะว่าส่วนผสมหลักๆของ Lord of Misrule อะค่ะมีอะไรบ้างเนาะจริงๆ
อืม
base เขาเลยค่ะที่ทุกคนได้กลิ่นแบบว่าความนุ่มนวลความหอมหวานนะคะก็จะมาจากตัววานิลาซึ่งเราไปคัดสรรมาจากมาดากัสการ์โดยตรงเลยนะคะ
อืม อ่า อือ
ซึ่งตัววานิลานอกเหนือจากให้กลิ่นหอมหวานกลิ่นที่นุ่มนวลแล้วก็ยังช่วย soothing ผิวช่วยใช่ช่วยผ่อนคลายปลอบประโลมผิวด้วยค่ะแล้วก็เขาไม่ได้หวานเลี่ยนไปอย่างเดียวเนาะเขาก็จะมีความ spice เล็กๆอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีตัว
ใช่ผ่อนคลายเออเบาๆอือหือ เออ
black pepper
พุดขึ้นมานิดนึงอ่า
ใช่หรือว่าพริกไทยดำนั่นเองเนาะซึ่งนอกจากกลิ่นที่มีความ
อ่ะ
spice ความ warm มากขึ้นนะคะเขาก็ช่วยเรื่องกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้ด้วยให้เราเหมือนแบบเปล่งปลั่งกระปรี้กระเปร่าอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะใช่ไหม
อืม อ่ะ อุปังเนาะ โอ้ ใครปวดเมื่อยกล้ามเนื้อคือแบบ
ตัวนี้ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดก็คือตัวpatchouli oil
แน่น <laughs> ใช้ได้ อือฮึ เอ อตัวนี้ได้ยินกันบ่อยๆอืม
ใช่ซึ่ง ใช่ค่ะ patchouli oil ภาษาไทยคือน้ำมันพิมเสนเนาะซึ่งที่
อืม
LUSH ค่ะเราไปนำ patchouli oil มาจากเกาะสุมาตราในประเทศอินโดนีเซี้ยเราจะเรียกว่า
โอ
Dark Sumatra patchouli oil พูดถึงความรู้กันไปแน่นๆแล้วใช่เรามาดูสิ่งที่น่าตื่นเต้น
มา เราข้าวแล้วเนาะ เรามาถึงเรื่องที่ใช่
กันดีกว่า
เริ่มก่อนเลยดีกว่าเอาใครอ่ะ
เอาตัวไหนดีเอา
ขออนุญาตก่อนเลยเอาเป็นตัวนี้ก่อนละกันน้องคนนี้คุณหน้าคุณตากันดีเนาะเขามาแบบเกือบทุกปีเลย
ใช่ ใช่หน้าตาเปลี่ยนไปบ้างแต่ว่ากลิ่นอะเหมือนเดิมทุกปี
ใช่ตั้งแต่มี เหมือนเดิมทุกอย่างใช่แต่ว่าตัวเนี้ยปีที่แล้วเขาเปลี่ยนหน้าตาจากปีที่แล้วมาก็จะเป็นตัวเนี้ยที่เป็นแบบสีเขียวซึ่ง
อืม
ไม่ได้แค่เขียวอย่างเดียวนะคะเขามีแบบสีซ่อนอยู่เป็นสีแบบน้ำแดงแดงไวน์แดงไวน์ใช่
ข้างในเป็นสีอะไร อ่า เหมือนไวน์เพราะว่า Lord of Misrule ชอบดื่ม
ดื่มค่ะ
เพราะฉะนั้น
พวกเราก็เช่นกันค่ะ
ชอบใช่เช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะสีคล้ายๆแบบไวน์เนาะ
เป็นไวน์ใช่ ออกแนวแบบ Luxury High อะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่
อืมแต่กลิ่นฟุ้งมากเลยอ่ะ
กลิ่นดีมากเลย
ชอบมาก
เคยใช้แล้วแบบว่าคนเข้าห้องน้ำต่อแล้วบอกว่า
อืม
หอมแบบกลิ่นมันยังอบอวลอยู่ในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือเข้มข้นมากประมาณนั้นเลยใช่อะ
อืม ใช่ อืม ได้เลยอ่ะ
ถัดมา
มี bath bomb แล้วใช่ไหมคะเรามีสี
ไม่มีฟองก็
ใช่แล้วก็ต้องมีตัวฟองต่อค่ะซึ่งก็เป็นตัวนี้เลยค่ะ
อุ้ย glitter ด้วย
ใช่ เป็นตัว bubble bar ตัวนี้ชื่อว่าLabyrinth เนาะตัวนี้ค่ะก็จะเป็นตัว bubble bar ทำฟองเป็นกลิ่น
อือหือ
Lord of Misrule เหมือนกันค่ะจะเป็นสีจริงๆออกก็ม่วงๆวายๆเนาะแล้วก็
ม่วงๆวายๆใช่ใช้คู่กัน
มีใช่มี shimmer สวยมากเลยซึ่งตัวนี้ตัวทำฟองทวนอีกครั้งหนึ่งว่าต้องเปิดก๊อกน้ำก่อนใช้มือหาข้าวออกมาแล้วก็ขยำทำฟ่องนะคะถ้าอยากใช้คู่กันก็แนะนำว่าใช้ตัวนี้ลงทำฟองก่อนแล้วก็หย่อนตัวนี้ตามลงไป
อืม คือดี แล้วก็ขยำใช ลงก่อน แล้วก็ค่อยหยด ใช่
ก็จะได้น้ำที่แบบว่า
สีแบบเข้มข้นสวยสุดฉาดเนาะแบบก่ลิ่นมันก็จะแบบเพิ่มเท่าทวีคูณอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบได้กลิ่นชัดขึ้นอโรมาหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช อืม อืม ใช่ แล้วว่ามันดูแบบว่า luxury มากเลยนะแบบแช่น้ำสีไวน์แล้วก็แบบ
อืม จิบไวน์
จิบไวน์ไปในคืนฮาโลวีน
ทำงานคอนเทนต์เนาะเนี่ยคิดไว้ให้แล้วนะ
ทำคอนเทนต์ต่างๆอ่ะโอเคอ่ะแล้วมีอะไรอีกนอกเหนือจากพวก bath
ถัดมาอ่ะอุ้ยนี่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 
โอ
ใหญ่เซตให้ญ่ที่สุดเลยตรงนี้ อันนี้เป็น
อืม
Shower Gel Lord of Misrule นะคะซึ่งปีนี้ไม่ได้มาเล่น
อืม
ๆ นะ
อืม
เขามาแบบ
นี่
ไซส์บิ๊กเบิ้ม
1 กิโลไปเลย
ให้คิดให้รู้ไปเลยว่าแบบแฟนคลับเขาแบบเยอะจริง
ใช่
ๆ เพราะว่าเป็นไซส์แบบไซส์
อืม ใช่
double มากๆ
ใช
ซึ่งจริงๆ
่
ก็แบบราคายิ่งไซส์ใหญ่ก็แอบแบบคุ้มมากด้วยใช่
ยิ่งคุ้ม ใช่
ใช่นั่นแหละก็จะเป็น
ใครที่แบบว่าเข้ามาตามหาที่ร้านระหว่างปีว่าแบบอุ๊ย shower gel หรือมิสกลิ่น
อืม
Lord of Misrule กลับมาหรือยังกลับมาแล้วค่ะตุนไว้เลย1
<laughs> มาแล้วนะคะ
กิโลตั้งไว้ได้เลย
ถูกต้องใช่
หรือถ้าใครยังไม่เคยลองแล้วก็มีไซส์500
อืม
กรัมเนาะ
แล้วก็มีไซส์กลางไซส์
ไซส์กลางนี้275 กรัม
275 กรัมแล้วก็ไซส์เล็กพกพาได้เนาะ
หรือว่าไซส์เล็กเผื่อใครแบบว่าพกไปหรือว่าให้เป็นของขวัญต่างๆ
ใช่ ไปยิมไปนู่นไปนี่ใช่
ก็มีไซส์100 กรัมให้ลองกันนะคะ
100 กรัมใช่ น่ารักนะน่ารักนะว้าย
ว้ายว้ายน้องผีล้ม
น้อง น้องอยากขยับด้วย
ใช่
มาแล้วกันนะ
เราอาบน้ำเสร็จแล้วเราไป
แล้วก็มาที่ massage bar เออ
บำรุงผิว
massage bar คืออะไรอะกิฟ
ใช้ยังไงนะตัวนี้
นั่นดิเป็นก้อนขาวๆไม่
หน้าตาเหมือนสบู่แต่ว่าไม่ใช่สบู่เนาะ
get เออ
ตัวนี้เขาเป็นโลชั่น
วางแล้วละลายแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโลชั่นทาตัว
อืม
ใช่ ซึ่งอันนี้ก็จะมีส่วนผสม base ที่เป็นแบบพวกfair trade organic cocoa butter แล้วก็พวก shea butter เนาะซึ่งมันก็จะช่วยเรื่องของความชุ่มชื้นให้กับผิวมอบความแบบนุ่มละมุน
Butter
พร้อมกับกลิ่นของแบบ
อืม
Lord of Misrule ลองดม
ใช่ หอมมากเป็นรูปมงกุฎ
ใช่กลิ่นดีมากเป็นรูปมงกุฎด้วย
ด้วยเนาะ
เพราะว่า Lord Misrule เขาเป็นแบบ
เป็นท่านหลอด
เป็น head เนาะแบบในการจัดกิจกรรมต่างๆใช่
ใช่
ซึ่ง
สมมติว่าเราอาบน้ำด้วยตัวนี้เสร็จหรือว่าแช่น้ำเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็ซับผิวเราให้แห้งแล้วก็ใช้มือแห้งๆหยิบก้อนนี้ขึ้นมา
อ่ะ ใช่ แล้วก็ ใช้ยังไงนะ
แล้วก็ warm เขาจะ melt ออกมาเองเนาะ
ต้อง warm ท่านี้ด้วยนะ
warm เหมือนเล่นโอน้อย
มาใช่
<laughs> โอเค ก็คือ warm ในมือเขาก็จะลอยออกมาเป็น oil แล้วก็ใช้ทา
นวดไปได้หรือจะใช้ทั้งก้อนเขาแบบนวดไปที่ตัวเลยก็ได้ เพราะว่าตามชื่อเขาเลย massage bar ก็คือใช้ในการแบบนวดผ่อนคลายคลายกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยได้โดยถ้ามันแบบยิ่งมีตัว
ใช่ อืม ใช่
patchouli อะเนาะมันก็จะยิ่งช่วยใช่มันก็จะยิ่งช่วยเรื่องของแบบการกระตุ้นการไหลเวียนได้ดีอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่อะ
มี black pepper กล้ามเนื้อต่างๆ ใช่อ่ะ
ถัดมาดีกว่า
อาบน้ำบำรุงผิวเสร็จแล้วยังไงต่อดี
ยังไม่จบยังไม่จบ ถ้าเรายังอยากได้แบบความแน่นเข้มข้นติดทนนานบนผิวบนตัวเรานะ
อืม
จะต้องอะไร
อืม body spray ไหมอ่ะจริงๆตัวเนี้ยนอกเหนือจากฉีดบนตัวเราอยากแช่น้ำแล้วก็ให้กลิ่นฟุ้งใช่ไหมแล้วก็ฉีดในห้องน้ำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก่อนลงไปแช่ก็ได้ body spray ตัวนี้เนาะอืม
เออ อืม อืม ใช่ กลิ่นอาจจะแบบไม่ได้เข้มข้นมาก แต่ว่าก็คือแบบ
อืมอเนกประสงค์
ชัดเจนใช่แล้วก็จริงๆก็ฝาก็เปิดได้แบบเผื่อพกพาอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันใช่
อืม อืม
ซึ่งถ้าแบบไม่ได้เป็น body spray แล้วอยากได้แบบที่มันเข้มข้นติดทนนานกว่านั้นเนาะ
แบบ intense เลย
เรามีตัวน้องที่เป็นน้ำหอม ซึ่งอันเนี้ยไม่จำเป็นว่าจะต้องมาช่วงฮาโลวีนเท่านั้น
อืม อืม
มีแบบทุกช่วงทั้งแบบ all year round เลย ก็คือจะเป็นตัวที่แบบอยู่กับร้านเราอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่า
อืม
อยู่ยังไงก็ตามก็เข้ามาลองดมได้เนาะ เพราะว่ากลิ่นคือบางทีมันก็อาจจะไม่มีของน้องอยู่ที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยบ้างเหมือนกัน แต่ก็เข้ามาลองแบบดมได้เลยใช่
ใช่ ซึ่งตัวน้ำหอมนอกเหนือจากไซส์ 30 มิลไซส์จิ๋วอันเนี้ยค่ะ
อือฮึ
ที่ร้านก็จะมีไซส์ 100 ml ด้วยเนาะ
ใช่ไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่ให้แบบว่าใช้กันทั้งปีคุ้มๆไปเลยใช่แล้วถ้าเกิดว่าชอบหลายตัวเลือกไม่ถูกเลยอยากได้ทุกตัวทำไงดี
ให้คุ้มกว่าเดิม จริง เฮ้ยอยู่ตรงนี้แล้ว
ตรงนี้แล้วโอ้เป็นของกล่องของขวัญกล่องน่ารักมากเลยดีไซน์บอกว่าดีมาก
<laughs> เป็นกล่องของขวัญน่ารักมาก เป็นของตรงนี
ใช่ใครได้ไปต้องบอกว่าอุ้ยดีใจแน่ๆเลยใช่
้ ใช่ เพราะว่าสีเขาสวยเนาะ แล้วก็
อืม
ตัวนี้จะมีอะไรบ้างเอ่ยนะลองดูก่อน
อืมอันนี้ก็จะมีเป็น
เป็นเซตหลอด
body spray ตัวนี้แต่ว่าจะเป็นไซส์มินิเนาะที่อยู่ในกล่องค่ะ
อืม ใส่หลอด อือหือ
แล้วก็จะมีตัว
ใช่มี bath bomb
bath bomb เนาะมี Lord of Misrule ตัวนี้เลย
หลอดมิสรู ใช่มี
แล้วก็มีตัว shower gel แล้วก็
shower gel แล้วก็ bubble bar ต้องย้ำอีกครั้งว่า
bubble bar มันดูแบบ ลักชู
พวกนี้มันก็ exclusive เนาะแบบมีจำกัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อยากให้รีบๆมากัน ใช่ เพราะว่าพวกเรารออยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็ครบแล้วเนาะกับ range Halloween ทั้งหมดกับทั้ง
อือ หือ
3 คลิปที่ผ่านมานะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราชอบ range เนี้ยก็ไปเจอกันที่ร้านได้เลยเนาะ
ใช่ ซึ่งตอนนี้มันก็ตัว Lord of Misrule ก็เข้ามาที่ร้านแล้วด้วยนะคะ ใช
ใช่ค่ะก็เจอกันที่ร้านค่ะทุกคน
่โอเค